วนเลยได้ไหม ก็แล้วแต่ถ้าเกิดสัดส่วนนั้นตรงกับจำนวนของโปรตอนบนโครงสร้าง งงใช่ไหมอ่ะ ดูตรงนี้ ตัวนี้เนาะ สารตัวนี้นะครับ มีโปรตอน 3 กลุ่ม สัญญาณขึ้น 3 ตำแหน่งเลยเห็นเปล่า ค่า chemical shift แตกต่างกันนะครับ ค่า chemical shift แตกต่างกัน แล้วถ้าเกิดเราคำนวณพื้นที่ใต้ peak ปรากฏว่าตัวนี้นะครับ ได้ 4.58 1.92 2.8 4.58 ก็ประมาณเท่าไหร่ 5 1.92 ประมาณเท่าไหร่ 2 2.8 ประมาณเท่าไหร่ 3 ตรงกับจำนวนโปรตอนไหม อันนี้คือตรง ตรงกับจำนวนโปรตอนบนโครงสร้างไหมครับ ตรงเลยเนาะ แต่ถามว่าถ้า integration เป็น 2.5 1 1.5 ได้ไหม
อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้กันอันเดียวกันไหมจ๊ะเอ้ยอันนี้
ถ้าผมไม่เขียนตัวนี้เป็น 4.5 ไม่เขียนเป็น 5 แต่เขียนเป็น 2.5 1 และ 1.5 ได้ไหม ได้ เพราะ integration บอกเป็นสัดส่วน ไม่ได้บอกจำนวนนะครับ แต่บางทีเนี่ย integrate มาแล้ว มันสัดส่วนที่ได้มันเป็นไง ไปตรงกับจำนวนพอดีแค่นั้นเอง ดังนั้นนิสิตต้องระวังให้ดีตรงนี้ แต่ส่วนมากผมก็จะให้ integration เท่ากับจำนวนของโปรตอนบนโครงสร้าง
ฟังมาด้วยเล่นมาด้วยเครียดจริง
แล้วส่วนมากเราก็ทำกันอย่างนี้นะครับ เวลาเราได้ NMR เวลา report NMR spectrum มา มันจะมีตัวที่เรารู้อยู่แล้วว่าจำนวนเท่าไหร่มี 1 โปรตอนนะครับ เราก็จะ integrate เท่ากับจำนวนโปรตอนบนโครงสร้างเลย แต่แค่บอกไว้ว่ามันไม่จำเป็นเสมอไป เพราะมันจะมีโจทย์บางข้อที่ผมให้ทำจำนวนไอ้ integration ตรงนี้ที่ได้ไม่เท่ากับจำนวนโปรตอนนะครับ โอเคไหม ซึ่งไอ้เส้นที่ cover แต่ละสัญญาณตรงนี้ที่เราทำการ integration ตรงนี้นะครับ เส้นตรงนี้เรียกว่า integral integral นะครับ integral ซึ่งเวลาเราทำเนี่ย ถ้าเดี๋ยวถ้าเกิดนิสิตเรียน lab ตัว 3 มีใครจะเรียนไหมเนี่ย integral คือเส้นครับ เส้นนี้ครับ ที่เราต้องการจะทำ integration ให้มัน cover ตรง peak ที่ต้องการทำ integration ถ้าเกิดใครเรียน lab ตัว 3 เนอะผมจะสอนใช้ซอฟต์แวร์ในการ analyze NMR นะครับ อันนี้โฆษณาไว้ก่อนเลยนะครับ ซอฟต์แวร์ผมซื้อมา ไม่ใช่ผมซื้อ <laughs> ผมขอมาซื้อมานะครับ ใช้ไม่ได้เป็นแบบว่าทุกคนใช้ได้นะ ชื่อ Mnova เราจะทำ integration จะทำ analysis อะไรพวกนี้ฮะ อุตส่าห์ซื้อมาให้ อะไรนะครับ ก็ถ้าเกิดอยากจะเรียนก็ลงตอน Organic 3นะครับ lab นะ เทอมหน้าเทอมหน้าไม่ได้เปิดเทอมนี้นะครับ
ต้องเรียนออร์แกนิกสาม
อ่ะ ดังนั้น
ไม่อยากเรียนออร์แกนิกเองนี่แหละ
ประโยชน์แรกเลยจาก NMR signal เอ้ยจาก NMR spectrum นะครับของโปรตอนเนอะ
หัวกูไม่ได้ชอบอะไร
เราสามารถทราบอัตราส่วนเนาะจำนวนของโปรตอนบนโครงสร้างได้จาก integration ทีนี้ มาดู chemical environment แล้วก็ chemical shift อย่างที่บอก โปรตอนแต่ละตัวเนี่ยแต่ละประเภทเนี่ย มันมี electron density ล้อมรอบไม่เท่ากันถูกไหม ดังนั้นจะให้ค่า chemical shift ที่แตกต่างกัน สังเกตดูถ้าเป็นพวก aliphatic hydrocarbon high field มากเลย chemical shift ต่ำ
สองทุ่มครึ่ง
เห็นไหมครับ
สองทุ่มครึ่ง
แล้วถ้าเกิดพวกนี้ถ้าเป็นโปรตอนที่อยู่บนคาร์บอนที่ติดกับพวก heteroatom ที่มีค่า EN สูงๆ ค่า chemical shift ก็จะเป็นไงเพิ่มขึ้นมา อยู่ช่วงประมาณนี้เลยครับ 3-4 ppm ถ้าเป็น ตัวนี้นะครับเป็นอะไรเป็น vinylic โปรตอนโปรตอนที่ติดกับคาร์บอน ที่เป็นพันธะคู่ตัวนี้เลยนะครับ ก็ขึ้นอยู่หูเป็น range เลยเนาะ4-7 aromatic โปรตอน 7-8 ppm นะครับ โปรตอนของอัลดีไฮด์อยู่ประมาณ 10 คาร์บอกซิลิกนี่คือ low field สุด ค่า chemical shift มากสุดนะครับ
สไลด์หน้าเรียนนะ
ประมาณโอ้ตั้งแต่ 11-13 เลย
เปิดดูเลยเหรอ
อะไรอ่ะ
ซึ่งตัวนี้มันจะเป็น character
เรา ก็ต้องได้กูคิดเลยกูคนติวไม่ฟังแล้ว
ของโปรตอนแต่ละกลุ่ม บางทีเนี่ย
เอาคืออะไรวะ
เราสามารถใช้ข้อมูลตรงนี้ในการช่วย interpret โครงสร้างได้
วิชาอะไรอ่ะ วิชาอะไรนะ
เพราะสมมุติว่าถ้าเกิดมีโปรตอนขึ้นมา
ตอม
chemical shift ประมาณ 12 เลย
บัญชี
เฮ้ย มันน่าจะเป็นโปรตอนของ carboxyl group เปล่า
มึงถ้าไม่จริงๆก็ต้อง
เพราะมันเป็นกลุ่ม
ตอน
นี่เหมือนจะเป็นกลุ่มเดียวเนอะแต่ไม่จำเป็นเสมอไปนะครับ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างให้ดูนะครับ แต่มันก็จะทำให้เรานึกถึงเฮ้ยอ๋อ อาจจะเป็นโปรตอนของ carboxyl group มั้ง ที่ chemical shift ประมาณ 12 ppm ไม่จำเป็นเสมอไปนะ แต่แค่มันทำให้เรานึกได้เฮ้ยมันก็มีโปรตอนของกลุ่มนี้อยู่อะไรเงี้ยนะครับ ช่วยในการ interpret โครงสร้างนะครับ ทีนี้ คำถาม แล้ว การที่มันมี electron density แตกต่างกันเนี่ย มันมีจากปัจจัยอะไรบ้าง นะครับ ซึ่งจะส่งผลต่อตัว local diamagnetic shielding นะครับ ก็คือความหนาแน่นของอิเล็กตรอนนะครับนะตรงนี้ กี่โมงแล้ว โอ้เดี๋ยวอีก15นาที เดี๋ยวค่อยพักเดี๋ยวค่อยพักขอจบ3สไลด์นี้3สไลด์3สไลด์15นาทีผ่าน
ใดถึงทำกันได้เยี่ยงนี้
ผ่านผ่าน อ่ะ มาดู อันแรกครับ electronegativity effect นะครับนะ
โอ้ย
ถ้าหมู่แทนที่ยิ่งมีค่า EN เยอะ โปรตอนจะเป็นไง deshield มาก ดังนั้นจะทำให้ค่า chemical shift เป็นไงด้วย มากขึ้นด้วย เฮ้ยทำไมล่ะ
ขยันจริงเพื่อน
ทำไมล่ะ นั่นสิ
ใคร
ทำไมล่ะ ทำไมล่ะ ได้ยินหมดนะ เพราะมันอยู่ข้างหน้า
เพิ่มขึ้นด้วย
มันไม่เขียนตัวย่อมันก็
<laughs> ทำไมอ่านิสิตลองดูนิสิตลองดูนะ
เพิ่มขึ้นด้วย
สังเกตดูนะครับ ตัวเนี้ยสิ่งที่แตกต่างกันคืออะไร หมู่แทนที่ใช่ไหมหมู่แทนที่ถ้าเราพิจารณาตรงมีเทน CH4 ตัวนี้ แล้วมีหมู่แทนที่แตกต่างกันนะครับ มีไอโอดีน โบรมีน คลอรีน ไฮดรอกซิลกรุ๊ป ฟลูออรีน อะตอมของธาตุพวกนี้มีค่า EN ที่เป็นไง
จู
ไล่จากต่ำไปสูงเลยถูกไหมครับ ตั้งแต่ไอโอดีนไปจนถึงฟลูออรีนถูกไหม เห็นไหมครับ ถ้าไอโอดีนค่า EN เป็นไง 2.5 Br 2.8 ไล่มาจนถึงฟลูออรีนประมาณ 4 เห็นยัง แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรดู ค่า chemical shift เป็นไง
เพิ่ม
สูงขึ้น ทำไมล่ะ
อืม
ทำไมอ่ะ
ดึงอิเล็กตรอนไปที่ตัวเอง ชอบมากเลยตอนครับ <laughs> ดึงอิเล็กตรอนไปที่ตัวเอง ถูกต้อง เพราะว่าอะไร พวกนี้ค่า EN มันสูงไหมครับ ความสามารถในการดึงอิเล็กตรอนเข้าหาตัวเองใช่ไหม มันก็เลยทำให้อิเล็กตรอน density ล้อมรอบโปรตอนเป็นไง
มีผู้กินของหวานมากเลย
ลดลง ก็คืออะไร D shield
อะไรลดลงนะ
ถูกไหม D shield ค่า chemical shift เป็นไง สูงจำได้ยังเห็นไหมนะครับ
ชอบดึงอิเล็ก
ดีชิว
ชอบดึงอิเล็กตรอนหมายความว่าอะไร
แล้ว electron density ก็น้อยลง ถูกไหมครับ ก็คือ D shield
ดีชิวคืออะไรวะ
ถูกไหม D shield
ดีชิวดีอิเล็กตรอนเหรอ
ค่า chemical shift ก็เลยเป็นไง
ดีออร์บิทัลนะ
สูง ทำไม D shield แล้วค่า chemical shift สูงล่ะ
เออใช่ป่าวะ ดีชิวชิวอะ
เพราะมันใช้เป็นไง
ชิวแปลว่าบดบัง
สนามแม่เหล็กแค่นิดเดียว ถูกไหม อยู่ทางด้าน low field ถูกปะ
การบดบังอิเล็กตรอนใช่ป่าวะ
ในการทำให้เกิด resonance ถูกไหมครับ ถ้ายิ่ง electron density น้อย local diamagnetic shielding ก็เป็นไง ก็น้อย ถูกปะดังนั้นสนามแม่เหล็กที่ generate จากอิเล็กตรอนก็เป็นไง น้อย ถูกไหมครับ ดังนั้นสนามแม่เหล็ก B total มันเป็นไง ลดลงนิดหนึ่งจาก B naught ถูกไหมครับ เออ มันอยู่ทางด้าน low field ไง ทุกคนมองหน้าผมแล้วผมแบบ อย่างนี้ อย่างนี้ นิสิต B naught เป็นเท่านี้ถูกไหม
ใช่ครับ
สมมติ B naught เนี่ย แล้วทำให้เกิด resonance ถูกไหมครับ เนาะ แต่เผอิญมันมี diamagnetic shielding ถูกไหม ที่เกิดจากอิเล็กตรอนทิศตรงข้ามจำได้ปะพอทิศตรงข้าม B total มันก็จะลดลงจาก B naught ถูกไหมครับ ยิ่งถ้ามีอิเล็กตรอนเยอะ มันก็จะเป็นไง ยิ่งลดเยอะ
อืมนั้นมีสีม่วง
ถูกป่ะครับ จับหัวละ ต้องกลับไปที่หน้านี้ ไม่น่าถามเลย
ไม่พูดแล้วนะ
มันไม่ซีเยอะ
หึ
มันจะไม่ซีด้วย
ไม่เป็นไร
จำหน้านี้ได้ไหม Electron density ล้อมรอบนิวเคลียสใช่ไหมครับเนาะถ้ายิ่งมีเยอะ B induce ตรงนี้ที่เกิดจากอิเล็กตรอนทิศตรงข้ามกับ B naught ก็เป็นไง มากยิ่งเยอะถูกป่ะถูกไหมครับถูกไหมดังนั้น B total ก็เป็นไงลด ถูกไหมครับถ้างั้นถ้าเกิดยิ่งลดมาก คุณต้องเป็นไง ใส่สนามแม่เหล็กเพิ่มถูกไหมครับเพื่อให้มันเท่ากับ B naught ถูกไหมใช่ไหมครับเพื่อให้มันกลับเข้าไปที่ B naught เพื่อจะให้เกิด resonance ยิ่ง shield เยอะ B total ก็เป็นไง ยิ่งลด ก็ต้องใส่สนามแม่เหล็กมากขึ้น ถูกไหมใส่สนามแม่เหล็กมากขึ้นก็คืออะไร high field ถูกป่ะ อยู่ทางด้านซ้าย ค่า chemical shift ต่ำแต่ถ้าเกิดอิเล็กตรอน density น้อยๆ B total ก็เป็นไง ลดลงนิดนึง ก็ใส่สนามแม่เหล็กเพิ่มขึ้นไปนิดเดียว ถูกไหมครับ ก็อยู่ทางด้าน
อ
low field
ื ม
ค่า chemical shift เป็นไง สูง เห็นยัง โอเคป่ะ โอเคเนาะเพราะเดี๋ยวยิ่งพูดยิ่งงง
อืมเออกูไม่ฟังแล้วไม่งง
ได้ไหม เดี๋ยวถ้าเกิดใครงงเดี๋ยวมาถาม
มึงมาถาม
ตอนเบรกก็ได้ครับ อ่ะ ทีนี้ โอ้กลับไปเยอะเลยนะเนี่ย เราสอนมาเยอะเลยนะเนี่ยวันนี้
เออใช่อยู่เท่าไหร่อ่ะ
อ่ะ นิดนึงนิดนึงนิดนึง อีกสองหน้า ดังนั้นยิ่งค่า EN สูง ค่า chemical shift ก็เลยเป็นไง ยิ่งสูงตาม
มึงไม่ไหวหรอก
<laughs> ยิ่งสูงตามไง เพราะมันดี มันเป็นไง deshield ถูกไหมเออใส่สนามแม่เหล็กนิดเดียวเองอยู่ทางด้าน low field ค่า chemical shift เยอะ ดังนั้นนี่ดูตัวนี้ ยิ่งดูตัวนี้นี่คลอโรมีเทน ไดคลอโรมีเทน คลอโรฟอร์ม คลอโรมีเทนมีคลอรีนตัวเดียว chemical shift 3.05 ไดคลอโรนี่คลอรีน 2 ตัว ดึงใหญ่เลย chemical shift เป็นไง เพิ่มขึ้น แล้วพอเป็นไตรจริงๆ มันคือไตรคลอโรมีเทนหรือคลอโรฟอร์ม ถูกไหมตัวนี้คือคลอโรฟอร์มนะ มี Cl กี่ตัวนะ3โอ้โห ยิ่งดึงเยอะเลย chemical shift ก็เป็นไง สูง เห็นยัง ดังนั้นค่า EN แปรไปตาม ไม่ถึงไม่ใช่แปรไปตาม ไปตามทิศเดียวกันกับค่า chemical shift ยิ่งค่า EN เยอะ chemical shift ก็ยิ่งสูงนะครับ อ่ะ ทีนี้มาดูต่อ hybridization effect ถ้าเป็นไฮโดรเจน นะครับ ที่ติดอยู่กับคาร์บอนที่เป็น sp3 สังเกตดูนะครับ มันจะมีค่า chemical shift ประมาณ 0-2 ppm High field มากเลย ถูกป่ะเพราะ sp3 นะครับนะ อย่างเช่นตัวนี้ถ้าเป็น primary ค่า chemical shift ยิ่งต่ำ เพราะว่าอะไรไฮโดรเจนเยอะ electron density ของอิเล็กตรอนไงก็จะสูง เมื่อเทียบกับตัวที่เป็น secondary กับ tertiary นะครับ ที่มีโปรตอน 2 ตัวมีโปรตอน 1 ตัวครับ chemical shift อยู่ประมาณ 0-2 ppm อยู่ทางด้าน high field เนาะ แต่พอเป็น sp2 sp2 นะครับ มีเปอร์เซ็นต์ S character เท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์ sp3 เนี่ยเปอร์เซ็นต์ S character ประมาณอยู่ที่ 25%ถูกไหม แต่ถ้าเป็น sp2 ล่ะ 33 นะครับ การที่มี S character ยิ่งเยอะ มันเสมือนว่ามีค่าอะไร En สูง นะครับนะดังนั้นค่า chemical shift ของโปรตอนที่เป็น sp2 เนี่ย ที่อยู่บนคาร์บอนที่เป็น sp2 เนี่ย ค่า chemical shift ก็จะเยอะกว่าที่เป็น sp3 แต่นิสิตดู เฮ้ย ไวนิลไฮโดรเจน ไวนิลไฮโดรเจนเป็นไง ใครพอจะรู้บ้าง อะไรคือไวนิลไฮโดรเจน คือไฮโดรเจนที่อยู่บนแผ่นไวนิล รู้จักแผ่นไวนิลไหมเนี่ย รู้จักไหมสมัยนี้อาจจะไม่ที่เป็นแผ่นเสียงแผ่นดำอ่ะ ใหญ่ๆอ่ะ คนที่เล่น คนที่ชอบ คนที่ชอบดนตรีเนี่ย เขาจะ สะสมพวกนี้นะ เขาไม่มาฟังไอ้นี่ผ่าน Spotify หรืออะไรพวกนี้หรอกนะ เขาพันผ่านแบบพวก Physical Media หมดเลย
ถึงจะสังคมก็ขาด
ไวนิลไฮโดรเจนเป็นไงครับนิสิต เป็นแผ่นเสียงใช่ มันคือแผ่นเสียง อ่ะไวนิลไฮโดรเจนเป็นยังไงนิสิตแล้ว
สามสี่ ได้หมด
มันต้องเป็นไฮโดรเจนที่ติดกับคาร์บอนที่เป็นอะไร คาร์บอนต้องเป็นอะไร sp2 เออ นี่ไงไวนิลไฮโดรเจน ถูกไหมเนี่ยไวนิลไฮโดรเจน ติดกับคาร์บอนที่เป็นพันธะคู่ แล้วถ้าเกิดเป็น allylic allylic ล่ะ เป็นยังไง allylic allylic รู้จักไหม อะไรคือ lic เหรอ allylic รู้จักปะเฮ้ย ผมเรียนตั้งแต่อนุบาล3นะ allylic อะ Schrodinger equation solve ตอนไหนเนี่ย
ปีหนึ่งครับ
ม.3เหรอ เรียนช้าไปเปล่า ผมนี่ตั้งแต่อนุบาล2แล้ว
อายุติดลบ3 ขวบอ่ะผมเคยเรียนมาตอนนั้น
อ้าวเหรอ อ่ะ อันนี้คือไวนิล
ตอนนี้
ถ้าเป็น allylic ล่ะ
ผมไม่เคยเป็นนักเรียน
Allylic เป็นยังไง อย่าเพิ่งไปถึงตรงนั้นสิ ฮะ เป็นยังไง allylic เขียนอย่างนี้ก็ได้
มึงกินเชี่ยอะไรเนี่ย
ตรงไหนโปรตอนตัวไหนเป็น allylic
เดี๋ยวมึงดูนะ ไม่ใช่มึงดูก่อน
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน นี่เกิน5แขนแล้ว
มึงดูนะ ใครชื่ออะไร
ถ้าดูจากตรงนี้
ปวดดิ
อันไหนเป็น allylic โปรตอน
อาราดิกคืออะไรเนาะ
ตรงไหน ตัวที่1 2 หรือ 3 3 แล้วเกิดเป็น vinylic ล่ะ
รู้ได้ไง
2 กับ 1 ถูกเปล่า โอเค ปรากฏว่าดู ถ้าเป็น vinylic โปรตอนนะครับ หรือไวนิลไฮโดรเจนนะครับ ค่า chemical shift 4.5 ถึง 7 เฮ้ย มันเยอะ เทียบกับ sp3 อ่ะ เยอะมากเลยนะ เห็นป่ะ เฮ้ย แล้วดูตัวนี้ aromatic ไฮโดรเจน ก็คือ aromatic โปรตอนใช่ไหม โปรตอนที่อยู่บนวงเบนซีนก็ได้อะ สมมุติเนาะ เนี่ย ตัวเนี้ย ค่า chemical shift ไปถึง 7 ถึง 8 เลยอะ แล้วดูอัลดีไฮด์ 9 ถึง 10 เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเรามาดูนะครับ แต่ให้รู้ให้ aware ไว้ว่า เฮ้ย มันเยอะมากเลยนะ เทียบกับ sp3 การที่ค่า chemical shift มันจะเปลี่ยนแปลงได้เยอะขนาดเนี้ย มันต้องมีอะไรเข้ามาเกี่ยวข้อง อิเล็กตรอน แล้วคิดว่ามันจะเป็นอิเล็กตรอนจากไหนเนี่ย คิดว่าจะเป็นอิเล็กตรอนจากไหนที่มันจะเอฟเฟกค่า chemical shift ให้มันสูงขนาดนั้นเลย พันธะคู่ก็คือพายอิเล็กตรอน โหไม่ต้องสอนนะเนี่ย รู้เลยเนี่ย
ยอม
ฮะ เห็นยัง
ใช่
เนื่องจากว่ามันติดกับ sp2 แต่นิสิตดูค่า chemical shift มันต่างจาก sp3 มากเลยนะ
ไม่
ใช่ป่ะ sp3 นี่แค่0ถึง2
เรา
ppm
มี10
แต่พวกนี้กระโดดไปถึง 10 เลยนะ ถ้าเป็นอัลดีไฮด์
คือต้องหนึ่งในสองโต๊ะถ้ามันหลุดโต๊ะที่สองได้แล้วมึงก็ต้องตอบมึงก็ต้องไปตอบโต๊ะที่ 11
แล้วผมก็ถามใช่ไหมว่ามันน่าจะเกี่ยวอะไรแล้วนิสิตก็บอกว่าเกี่ยวข้องกับอิเล็กตรอนใช่ไหมเขาจำได้ไหม
ก็คือ
shielding d shield ใช่ไหมมันก็เกี่ยวข้องกับอิเล็กตรอนรอบๆนิวเคลียส แล้วนิสิตบอกเกี่ยวข้องกับอิเล็กตรอน แล้วพวกนี้มันมีอิเล็กตรอนที่ extra เพิ่มขึ้นมาจากใคร พายอิเล็กตรอนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่ามันจะเอฟเฟกได้ยังไงนะครับนะ นี่แสดงว่าเข้าใจนะเนี่ย
แต่ของไปเยอะมาก
รู้สึกดีมากเลย
เฮ้ย
อ่ะ
กู
ทีนี้
รับรู้ได้แล้วว่ากูต้องมี
เมื่อกี้เพื่อนบอกว่ามาจากพายอิเล็กตรอนเนอะ
กูถึงจะ concentrate กูต้องมีของแดกกูถึงจะ
เราดิ้นมาดูนี่ sp3
ต้องมีอะไรนะต้องมีของแดก
อะเซทิลีนิกไฮโดรเจนนี่หน้าตาเป็นไงอะ
แต่ตอนนี้ไม่รู้เรื่องละ
หน้าตาเป็นไง มันต้องติดกับคาร์บอนที่เป็น sp ใช่ไหม แล้วคาร์บอนที่เป็น sp มันต้องมีมันเป็นพวกไหนอะ
กูไม่ทันคณะนี้แล้ว
อะเซทิลีนไฮโดรเจนติดกับคาร์บอนที่เป็น sp
ฮะ
ในกรณีก็คือที่เป็นพันธะ3นะครับถ้าเป็นอะเซทิลีน
กูไม่ทันตั้งแต่มวลปวดหัว
นะครับนะ เฮ้ย ปรากฏว่า chemical shift กลับไปเหลือเท่าไหร่อ่ะ2-3 ppm อ้าว อ้าวทำไมเป็นงี้อ่ะ สงสัยไหม
อาจารย์สงสัยเหรอคะอาจารย์สงสัยก็
สงสัยต้องไปเฉลยตอนหลัง เดี๋ยวมาเฉลยเดี๋ยวมาเฉลยตอนหลังใช่แต่ให้
แล้วทำไม
aware ไว้ว่าเฮ้ยพอมันเปลี่ยนมาเป็น sp กลับกลายเป็นแค่2-3 ppm
บางข้อก็มีเฉย
มันน่าจะเกี่ยวข้องกับใครอีกเนี่ย
บางข้อก็มีเฉยบางข้อก็มี
อิเล็กตรอนอิเล็กตรอนของใครคราวนี้
แล้วถ้าไม่มีทำไงเติร์ด
ของพันธะ3 มันก็เป็นพายอิเล็กตรอนเหมือนกันใช่ไหม
ไม่ถ้าไม่มีชีก็เจอ ถ้าไม่มี
เอออ้าวแล้วทำไมพายอิเล็กตรอนของพวกนี้ที่เป็น
วน
sp2 กับ sp3 มันต่างกันนะ
มี lone pair ไม่เหมือนกัน
เริ่มแล้วใช่ไหมเริ่มแล้ว อ่ะในสุดท้ายก่อนที่จะเบรก
เอ้ยแอนิโซ
ก่อนที่จะเบรกเนาะ อันถัดไปครับตัวที่มีผลต่อค่า chemical shift นะครับ ก็คือตัว acidic proton นะครับนะ exchangeable proton แล้วก็การเกิด hydrogen bonding นิสิตดู พวกที่เป็น acid มี carboxyl group ทั้งหลายค่า chemical shift โอ้ ดูไปถึง 12 ppm
อู้
สูงเนาะ ส่วนฟีนอลแอลกอฮอล์พวกนี้ ค่า chemical shift มันเป็นค่อนข้างกว้างอ่ะเป็น range เลย เห็นปะ แล้วก็เอมีนเอไมด์ต่างๆเหมือนกันอีนอลนี่โอ้โหสูงมากเลย 15
ไฮโดรเจนบอนดิ้ง
ถ้าเรามาดูที่ carboxyl group ทำไมมันถึงสูงขนาดนี้
อีนอล
1 โปรตอนตัวเนี้ย ของ hydroxyl group นะครับมันติดอยู่กับใคร ออกซิเจน ค่า EN เป็นไง สูง แล้วนอกจากค่า EN สูงแล้วมันเกิดอะไรได้อีก resonance ดังนั้นอิเล็กตรอน density ล้อมรอบโปรตอนตัวนี้ก็เป็นไง ยิ่งน้อยลงเข้าไปใหญ่ ค่า chemical shift ก็เลยกระฉูดไปถึง 12 ppm
เดี๋ยวใจเย็นๆผมยังไม่ทัน
ยังไม่ทัน
ก็คือเหมือนกับว่า electron density ที่ไฮโดรเจนน้อยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เห็นไหมค่า chemical shift ก็เลยสูงมาก แล้วการที่มันน้อยมากเพราะว่ามันเกิด resonance ด้วยแล้วก็เพราะมันติดอยู่กับออกซิเจนซึ่งค่า EN สูง โอเคเนาะ
เอียนสูง
มึง
ทีนี้พวกที่เป็นแอลกอฮอล์
เปล่าเปล่าเปล่าไม่อยากกวน
สังเกตดูถ้าเป็นแอลกอฮอล์มันสามารถเกิดอะไรได้ครับ hydrogen bond
ไฮโดรเจนบอนด์
เกิด hydrogen bonding นะครับนะดังนั้น electron density ล้อมรอบโปรตอนของ hydroxyl group มันก็เป็นไง น้อยลง อ้าวแต่ทีนี้ทำไมมันมีเป็นช่วงขนาดนี้อาจารย์ช่วงกว้างมากเลยนะ หรือแม้กระทั่งเอมีนเอไมด์พวกนี้ เพราะว่าการเกิด hydrogen bonding ตรงนี้มันยังขึ้นอยู่กับ ความเข้มข้น สาร ยิ่งสารมีความเข้มข้นน้อยๆ โอกาสการเกิด hydrogen bonding เป็นไง
น้อย
น้อยลง มันเลยทำให้ range ตรงนี้นะครับ ค่า chemical shift ของพวก hydroxyl group พวกนี้นะครับ มันจะค่อนข้าง vary ก็คือค่อนข้างที่จะ
ค่อนข้าง
แตกต่างกันมากครับ
ค่อนข้างระบุ
ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อม ขึ้นอยู่กับความเข้มข้น
1 กิโลกรัมกี่กรัม
อุณหภูมิก็มีผลนะครับ
1กิโลกรัมกี่กรัมนะ
อุณหภูมิก็มีผลด้วย
พันกรัม
โอเคเนาะ ดังนั้นปัจจัยตรงนี้นะครับ มีผลต่อค่า chemical shift แล้วผมจะชอบออกข้อสอบประมาณว่ามีโครงสร้างหนึ่งมาให้ ถามว่าโปรตอนตำแหน่งไหนมีค่า chemical shift มากที่สุด เพราะอะไร อันนี้เป็นคำถามที่ถามทุกปีแล้วครับ เนาะ
จบแล้ว
ดังนั้น ลองดูจากปัจจัยพวกนี้นะ เราจะสามารถพิจารณาได้ นะครับ โอเค
อันนี้เป็น shift เนี่ยคือผลมาจาก
เธอถามว่าอะไรนะ
เรื่อง EN แล้วก็ไฮโดรเจน bond ใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ รวมทั้ง resonance ด้วยนะ การเกิด resonance ด้วย
ไม่หมายถึงว่าแอลกอฮอล์
ในค่า
อ๋อแอลกอฮอล์ใช่ เกิด EN แล้วก็ตัวไฮโดรเจนบอนด์
ไฮโดรเจนตรงไหนมีค่าโปรตอน
อ่ะ โอเค ตอนนี้กี่โมงแล้ว อ่ะพอดีเลย นั้นเดี๋ยวเราเบรก 10 นาทีนะครับ แล้วกลับมานะครับ